สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้านสปอนเซอร์ของช่องเราด้วยนะครับ ร้าน Cookie Land Shop ให้บริการเติมเกม Cookie Run และเกมมือถืออื่นๆ เติมได้รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย และที่สำคัญเลยคือประหยัดกว่าคุณเติมเองแน่นอนนะครับ ผมเองก็เติมกับร้านนี้นะ หากใครสนใจเนี่ยสามารถกดไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาแนะนำทีมซีลอน ซอเบ ล็อกสตาร์ พาเฟ่กัน เป็นทีมที่แบบโอ้โหไต่ rank ได้โคตรเฟี้ยวนะครับ อันนี้เลย มันก็จะแปลงมาจากทีมซีลอนเก่านะครับ เอา Snapdragon ออกไปใส่พาเฟ่แคนดี้เข้ามาแทน ท็อปปิ้งทุกอย่างก็จะเหมือนเดิมนะครับ เราก็เน้นซีลอนให้มันอึดหน่อยแค่นั้นเอง ที่เหลือก็ธรรมดา ป้าโฮลี่ cool time ล้วนนะครับ อย่าให้อึดกว่าซีลอนนะ เดี๋ยวแม่ง combo เพี้ยน แล้วก็ล็อกสตาร์ cool time ล้วน มี critical เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ซาเบก็ cool time ล้วน แล้วก็พาเฟ่นะครับ ผมเน้น cool time แบบเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย จะได้ฮิวไวๆนะครับ ไปดูกันดีกว่า อันนี้เป็นเซิร์ฟ pure นะครับ แต่ละคนคือตึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อุ้ย เจอซีลอนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเขาอะเป็นแค่ตัวฮิวตัวเดียว เราเป็นสองฮิว มาดิ เออ มาดิครับ ถามว่ากลัวไหม ไม่กลัว บางคนก็จะแบบทักมาถามเรื่อง Snapdragon นะครับ ว่าตก meta ยัง เอาตามตรงนะ ยังไม่ตกนะครับ ยังใช้งานได้ดีมาก แนะนำให้ปั้นอยู่นะครับ แต่ถ้าใครอยากลองของแปลก จะปั้นพาเฟ่ก็ได้ เก่งเหมือนกัน เออ แล้วแต่คนชอบ ไปปุ๊บ ปุ๊บ พาเฟ่ก็จะมีแบบลูกเล่นใหม่เข้ามา พอเป็น candy นะครับ เวลาเขาฮิวเต็มหลอดเนี่ย มันจะกลายเป็นโล่ให้กับคุกกี้เรา ผมรู้สึกว่าถ้าอ่า combo กับไอ้เจ้าล็อกสตาร์ที่แม่งฮิวแรงเหมือนกันแม่งโคตรมีประโยชน์นะครับ มันทำให้กลายเป็นโล่เกือบจะตลอดเวลา วิมาดี มาดี แลกกัน แลกกัน เออ อีกนิดนึง อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> โข้อสูสีนะครับ แต่ว่าเราชนะนะ เป็นทีมที่แบบเอาเรื่องได้มาเก้าถ้วย อ่า โจมตีอยู่ที่เจ็ดล้านสี่ ต้องดูการฮิวนะครับโว้สิบสี่ล้าน พาเฟ่กินขาด <laughs> พาเฟ่กินขาดนะครับ แรงจริง เหมือนได้อังกอร์ตลอดเวลาเว้ย อ่า คนนี้เป็นสองแท้งตำราฟ้า โอเค ผมจะกลัวซอเบอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าซอเบเนี่ยมันเอามาแก้ทางซีลอน แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่หรอก มันแก้ได้แค่ซีลอนไง เวลาเจอทีมธรรมดาก็จะกลายเป็นเป้าเหมือนกันนะครับ ดังนั้นก็เช็คดีๆ ระวังพลาดไปปุ๊บ พาเฟ่อาจจะ cool time นานหน่อย แต่ถ้าเราเซตออฟลองให้เขาดีๆนะครับ มันก็ไม่ช้านะ ปื๊ด สังเกตโล่นะครับ พอฮิวเต็มหลอดปุ๊บ กลายเป็นโล่ ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้ยยังไม่เต็มหลอด อือหือ อือหือ อ่า ได้ ได้ buff โทสะมาแล้วครับ เต็มหลอดครับ buff โทสะมาแล้ว กวาด กวาด เคาะ เคาะมัน เคาะมัน ลูก ลุย ลุงซีลอน ลูก ลุย โอ้โห อึดจัดคนนี้ อึดจริง อื้อหือตีแทบไม่เข้านะครับ <laughs> อันนี้เป็นเซิร์ฟ pure ก็แบบหลัก top พันเซิร์ฟ pure น่าจะรู้กันนะครับ ปีศาจทางนั้นนะ แพ้นี่ไม่ใช่เรื่องแปลกเลย อุ้ยป้าสิบดาว ล็อกสตาร์แปดดาวลุงนะครับแปดดาวก็คือสามดาวลุงสิ มา สามพันเก้าร้อย ตำราฟ้า โอเค เป็น มังกร ล็อกสตาร์เอ้ย มังกรแสงจันทร์สตาร์ดัสนะครับ หล่อและเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ปึ๊บปึ๊บพาเฟ่ออกทัน มาเลย ซอเบเปิดไป แผ่นนี้ซอเบแบกมากเว้ย เป็นตัวที่แบบกลับมาเฉิดฉายมากกว่าซีซั่นก่อนๆนะครับ ช่วงก่อนนี่คือเงียบไปบ้าง รอบนี้แม่งกลับมาแน่นอนแล้วอ่ะซอเบแตก ฟื้นมามีอังกอร์เต็มหลอด อังกอร์จังหวะพ่นนี่โคตรดีพ่นมาเต็มหลอด <laughs> อ้าว ยิงต่อ ปุ๊บ ตบ กระเด็น ซีรอนกระพริบนะครับ ซีรอนกระพริบ ปุ๊บ ปุ๊บ นิดเดียว โอ้ หวานเจี๊ยบ บอกเลย ตีสบายสบาย จัดทีมเดียวเนี่ยหวดได้ยับยับนะครับ ระวังแค่ซอเบอย่างเดียว อื้อหือ สามล้านกว่า โอ้แปดล้าน <laughs> ฮิวแรงจริงว่ะ ผมชอบพาเฟ่มากนะครับ เป็นตัวฮิวตัวแรกๆที่แบบติดใจ เออ พอกลับมาเป็นแคนดี้ก็ชื่นใจอ่ะ แบบ รักน้องมานาน เอ้า ซอเบเฉยเลย <laughs> ตอนนี้มีแววจะแพ้สูงนะครับ มันเป็นซอเบว่ะ ไอเราก็ลืมสังเกตทีมกะว่าไม่เจอแต่ก็ไม่แน่หรอก ไม่แน่หรอกนะครับ ปึ๊บ ซีลอน ซีลอนเตรียมชาร์จพลังไว้รอตัวตายก่อน อ่า เด้งไป ซอเบเรายิงนะครับ พยายามเซตให้ซอเบเป็นตัวที่ตาย แล้วก็ถูกขนนกชุบมานะครับ แต่เนี้ยในเซิร์ฟเนี้ยผมยังทำไม่ได้ เนื่องจากว่าล็อกสตาร์มันยังดาวน้อย ถ้าเป็นเซิร์ฟ dark อะผมจะทำให้ดาวล็อกสตาร์เนี่ยไปเจ็ดดาวกว่าแล้ว ซึ่งยังไงมันก็จะอึดกว่าซอเบนะครับ แบบนั้นจะดีกว่า แต่ไม่เป็นไร ได้แค่ไหนก็แค่นั้น ปื๊ดโอรู้เรื่อง <laughs> รู้เรื่องไหม ได้เฉยเลย หนึ่งพันหนึ่งร้อย เป๊ะๆนะครับ ก็ต่ายมาจาก พันสี่ พันห้าร้อย มั้ง ปล่อยไปสองวัน เดี๋ยวนี้ผมไม่เคยกดซื้อตั๋วเลยนะ เพราะว่าแบบเลิกแบบเอาอันดับและเล่นเท่าที่เรามีความสุขก็พอ อันนี้ทีมบ้าพลังนะครับ ต้องแก้ทาง อ่า นี่เลย สามแท้ง อยากจะบอกอะไรให้ ตัวที่เอาไปแทนตัวฮิลในทีมที่การทีมบ้าพลังนะครับ เป็นเพียวนิลา เป็นสแนปดากอน เป็นล็อกสตาร์ได้หมดเลย แล้วแต่ว่าคุณจะมีตัวไหน อันนี้แค่เป็นแนวทาง ขอแค่มีป้ากับซอเบพอ ตัวฮิลสามตัว อย่างที่บอก แล้วแต่คุณนะครับ ใช้งานได้แล้วก็เจอเรื่อยๆนะ ไม่ควรพลาดอะทีมนี้เหมือนได้แต้มฟรี อุ้ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยใช้ทีมบ้าพลังกันว่ะ เออแปลกเนอะส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอ top เซิร์ฟเข้าทีมนี้ไปกันนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่จะรู้วิธีแก้กันอยู่แล้วปึ๊บปึ๊บเห็นไหมสังเกตโล่ดีโล่ไม่ลดเลยว่ะตัวฮิวละสามตัวเนี่ยโล่มารัวมาก โอ้ ตีเข้ามึงตีมาตีเข้ามึงตีมา เอออย่างห้าว ผมแม่งโคตรห้าวอ่าได้มาสิบเอ็ดถ้วยนะครับ หนึ่งพันแปดสิบสี่ แล้ว เดี๋ยวเราลุยกันต่ออีกสักพักแล้วกันแล้วก็ จะพยายามตีทีมแปลกๆให้ดูนะครับไม่รู้ว่ามีไหม เฮ้ยสองแท้งสองฮิวอ่ะ อันนี้เสี่ยงจะแพ้สูงมากนะครับอย่าพึ่งเลย อันนี้ สามพันแปด เราก็ สามพันแปด จัดดิกลัวอะไรไปครับ เกาหลีแน่นอน สู้กันไปเพื่ออะไร <laughs> เอาแต้มสิวะสตาร์ดัสเออถามแปลกๆปึ๊บ โอ้พอเราเซตอาร์ล็อกสตาร์ cool time สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับทำให้มันสามารถใช้คำว่าสามารถมีโอกาสในการบล็อก buff เจ้าอาสตาร์ดัสของฝั่งนู้นได้มากกว่าปกตินะครับถ้า cool time ต่ำกว่านี้มันจะไม่ค่อยทันเว้ยดังนั้นพยายามเซตให้มันได้อย่างที่บอกนะครับอุ้ย อะไร <laughs> โอ้ยกระเด็นหมดตี้เลยอย่านะอย่านะเจาะเจาะโอ้ยอย่างเสียว พอขาด Snapdragon ไปเนี่ยอ่าแน่นอนความอึดเราน้อยลงนะครับแต่ว่าเราจะได้เรื่องของการ อ่าโล่ มาเสริมแทนโล่พาเฟ่นะครับ คนไหนดีแล้วเนี่ยอันนี้ดาวเยอะจัด ลองไหมน่าจะตีไม่เข้าอ่ะเพราะว่าทีมที่เป็นไอเนี่ย ไอ มันชื่ออะไรวะแคปไซซินนะครับส่วนใหญ่ก็จะกันซีรอนได้เพราะว่ามันมีตายฟื้นเป็นอมตะนะครับมันยื้อซีรอนได้แต่เราอยากจะลองไง ลองให้ดูเลยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับแพ้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก <laughs> โอ้โห อังกอร์อย่างไวน่าจะโดนนะครับตานี้ เสียดายว่ะถ้าเป็นซอเบตายไปเนี่ยมันยังดีไงมันจะยังได้ฉีดตื่นมาฉีดต่ออีกขั้นหนึ่งก็กลายเป็นว่าซ้อนทับเยอะนะครับอันนี้ซ้อนทับไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ปึ๊บซอเบโอ้โหเจาะเข้าไหมไม่เข้าเลยครับคนนี้ อย่างที่บอกนะว่าทีมแคปไซซินเนี่ย ถ้ามาในรูปแบบของสองแท้งแล้วมีตรงกลางสองตัว แบบนี้ ต้องระวังนะครับโอ้โหดาวโคตรเยอะเลย ไม่แปลกที่จะแพ้นะครับ <laughs> ตีไม่เข้าจริงคนนี้สุดยอด แต่ป้าเขาดาวน้อยนะเออสงสัยจะไปเน้นเติมในช่วงหลังหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ที่เหลือคือโคตรตึง มา เหลือโอ้โหแต่ว่ามี สามพันแปดร้อย คนเดียวเป็นสองแท้งสองฮิวอันนี้เราแพ้ทางอยู่แล้วนะครับ น่าจะเป็นซอเบจริงๆให้ใช้ทีมสตาร์ดัสไปตีนั่นไงเป็นซอเบแล้วก็พาเฟ่นะครับไม่เป็นไรเราตีให้ดู หนึ่งศูนย์แปดสี่กับหนึ่งศูนย์หกสองเจอกัน ตัวฮิวเนี่ยเท่ากันนะ แต่ว่าแตกต่าง โอ้โห นี่ไง โดนแล้วครับ แตกต่างกันที่ตัว ของเขาอ่ะ มันสามารถดึงเกมได้ แล้วก็สมบัติเขาเป็นตำราเขาจะได้เปรียบกว่าเราในช่วงแรกๆนะครับ เราดันแตกไปแล้วด้วย อ๋อยซอเบพึ่งยังพอมีลุ้นแก้ได้อยู่ อ่า ฮิวขึ้นมา เป็นโล่ตลอดเวลานะ โอ้ อย่างชอบ <laughs> ต่างคนต่างตีกันไม่เข้านะครับ ระวังอย่าให้ซีรอนตายพอ ตัวไหนตายก็ไม่เป็นไร โอ้ แตกไปแล้วนะ ฉีดขึ้น ปื๊ด ครึ่งหลอดไหม ไม่เข้าเลยนะครับ โอ้โห ยิงเขาไม่เข้าจริงๆว่ะ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเป็นทีมทรงนี้เอา ทีมอื่นไปแก้ทาง อย่าเอาซีรอนไปตี ไม่ยากแก้ไม่ยากนะครับ โอเค มาอีกสักตาหนึ่งไหม อีกสักตาหนึ่งละกันนะครับ นี่เลยหวดไป หืม Shining Glitter ว่ะ <laughs> ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับ มีเริ่มมีคนใช้จะเป็นหนึ่งแท้งมากกว่าสองแท้ง แต่แบบก็ยังไม่ค่อยเจอเท่าที่ควรนะครับ ทั้งๆที่เป็น super epic ตัวใหม่ เราคิดว่าน่าจะเก่งแบบ อ่า เหมือนซอเบเหมือนตอน ไอ้แคปไซซินมาพวกนี้ดันไม่ใช่นะครับ ไม่สุด ใช้คำว่าไม่สุด เอาสิ แต่แม่งอึดจริง พอใส่ในทีมมันจะตีไม่ค่อยเข้านะ เห็นไหมว่าตีแบบโอ้โหแข็งมาก เขาแข็งมาก อ่า ซีรอน หวดกระพริบกระพริบ ซีรอนกระพริบ เห็นไหมหลอดครับเป็นหลอดชมพูนะครับ แล้วความใส่ critical ได้แล้วก็ตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ เอาดิ เอาอุ้ยได้อยู่ แตกไปมึง แตกไป ชีด ตึงนะเนี่ย ใช้ทีม Shining กันขึ้น top พันกว่าเนี่ย เขาสุดยอดนะครับ ปรบมือ โอเค คร่าวๆก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ผมมองว่าเป็นทีมที่น่าเล่นมาก สำหรับซีรอนพาเฟ่ นี่นะครับ ผมก็ลุยมายาวๆเลย อันดับก็ถือว่าขึ้นมาดีสุดยอด แปดร้อย กว่า กว่าจะไต่ได้คือแบบ โอ้โห อย่างเหนื่อย <laughs> ยากจริงนะครับ ก็พยายามคัดทีมตี อย่างที่บอกหลบซอเบได้ที่เหลือคือกินเรียบ ใช้คำว่ากินเรียบนะครับ ไป ทิ้งท้าย ไอ้รอบเมื่อกี้แม่งมีเคอรี่โทรมาโคตรเซ็งเลย กำลังจะปิดคลิปแล้วแท้ๆ เออ ก็เลยมาอัดเสริมให้นะครับ มา เจ็ดร้อยสอง ช่วงนี้ถ้วยมันจะค่อนข้างห่างกันมาก กว่าเราจะไต่ตามเขาทันก็ต้องยอมว่าต้องปล่อยนะ ปล่อยจอยเอาเท่าที่ได้ หลายคนเขากดซื้อตั๋วทุกวันนะครับ ผมไม่กดและ อย่างที่บอกว่า กดไปก็ไม่คุ้มนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเท่าไหร่นะ ช่วงนี้งานยุ่งด้วย เอาเท่าที่เราไหว เปิดมาพาเฟ่ โอ้ยโดน <laughs> พาเฟ่มันเสียอย่างหนึ่งคือไม่เป็นอมตะนะครับ แต่ก็มีข้อดีนะ เมื่อมันตายเนี่ย โทสะของซีรอนจะติดไวขึ้น ถูกไหม เราก็ได้ประโยชน์ไปชั้นหนึ่ง โอเค ปิดคลิปจริงจังแล้ว ก็ได้ประมาณนี้นะครับ แนะนำเลยทีมนี้ดีจริงเว้ย ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ